พี่น้องวันนี้มารีวิวนกแก้วให้เบิ่งนะคะเด้อค่ะ งามงามค่ะนกแก้ว สวยงามมากค่ะ เป็นนกแสนรู้นะคะ เชื่องค่ะ สวยงาม <laughs> มันทำอะไรนะยาย
มันโชว์แล้ว
มันโชว์
มันโชว์หน้ามันแล้ว
<laughs> สวยค่ะ สวยค่ะ เธอสวยมากค่ะ เออ หันหน้ามาสักหน่อยสิคะ เธอสวยมากค่ะ
แก้ว แก้ว
แก้ว เธอสวยมากค่ะ กำลังเพลินค่ะ สวยค่ะ สวย หันหน้ามาหน่อยสิคะ โอ้ย จูจีกันเลย มันตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้ตัวนึงตัวเมียตัว
อ๋อ ตัวผู้กับตัวเมียนะคะ จูจีกัน
แก้วจ๋า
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 กำลังสวยนะคะ
น่ะมันให้ดูหน้ามันแล้วเห็นไหม
เห็นแล้วนะคะ หน้าสวยๆของเธอนะเห็นแล้วค่ะ นะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ